Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have very enjoyable suggestion from Thailand, my friends. Today we are gonna watch some kind of Muay Thai, but this is water Muay Thai. This is Muay Thailand, my friends. This is sea fighting skill, and the title of the video is Very Fun Sea Boxing Floating Market four Regions Sea Boxing Arts video, and we are gonna watch this video from Nukaj Mob Siabzo YouTube channel. Thank you, my friends, for this video, and I am so curious. Let's start.
มายกที่หนึ่งโลยกที่หนึ่งมาเริ่มได้ตอนนี้ก็ดูเชิญกันอยู่มาของฝากมาเข้ามาขมอนตีเข้าไปฝ่ายน้ำเงินเปิดก่อนได้เปรียบโยกซ้ายทำลีลาลีลาท่าทางมามามาดิมาดิไอ้ตีเข้าไปฝ่ายน้ำมา
Okay. God. Okay, he's having fun. He is making fun, but I think you are gonna fall down, my friends. Because whenever these players don't take it serious, they are gonna fall. I watched, by the way, Buakaw's uh, Muay Thai. It was so funny also. It was so funny, Buakaw and his students.
อ่ามาตีเข้าไปมาลีลาเป็นเลิศไว้ตีมามาตีเข้าไปฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบอยู่เชิงลีลาเข้าไปโอ้โห
<gasps> I said you, I said you, this guy was not serious. You were not serious, my friends.
สองหมัดเดียวตอนนี้ก็ไปฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบอยู่ฝ่ายน้ำแดงตีเข้าไปฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบตีเข้าไปจ่อเข้าไปที่โคนขา
What? <gasps> Oh no. <laughs>
ตีเข้าไปตีเข้าไปแลกหมัดกันอยู่
Oh no.
ฝ่ายน้ำแดงได้เปรียบอยู่ฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบยัดเข้าไปทั่วดำทั่วดำมาตีเข้าไปยัดเข้าไปตีเข้าไปแลกหมัดกันอยู่เอายังไงเอายังไงเอายังไงฝ่ายแดงได้เปรียบอยู่ตีเข้าไปแลกตีเข้าไปเจาะเข้าไปแกะขาแกะขาแกะขาฝ่ายน้ำเงินอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อย่าหาขาอ้าวหลุดเข้าไปลวกไม่ลวกไม่ลวกตีเข้าไป
โอ้เก่งครับเก่งเก่ง
ตีเข้าไปฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบอยู่ แก้ขา ฝ่ายน้ำเงินไม่ยอมไม่แก้
น้ำเงินเก่งนะครับน้ำเงินเก่ง
ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินกลับตัวมา กลับได้
Okay, he was not serious in the starting of the game, but he's really don't want to fall down. Okay, I respect this. Uh, I don't know, spirit. I respect your spirit, my friends. This guy is still on the pole. Okay.
ไหมโอ้ยกลับได้เรียบร้อยฝ่ายนี้เจ้าไป เจ้าเข้าไป ตีเข้าไปหนึ่งสองเจ้าเข้าไป มาดคู่เข้าไป
Come on.
มาดคู่เข้าไป มาดคู่ หนึ่งสอง ตีเข้าไป ตอนนี้ใส่ เป็นโอ้โหไม่ถึงเพราะว่าแขนสั้นไปตอนนี้ฝ่ายแดงกลับตัวขึ้นมาตีเข้าไปตีเข้าไปจ่อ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 เข้าไปหมัดคู่ ฝ่ายน้ำแดงได้เปรียบอยู่กลับมาได้เปรียบอีกครั้งแก้ขา แก้ขาล่วงไม่ล่วงโอ้โหเกือบล่วงตีเข้าไปหลุดไม่หลุด ผมกับ
Oh, he's strong, by the way. He's really strong. Bravo. He still didn't fall down. And this fight is so funny, my friends. This is really funny.
หนีละหนีละจอดหนี
น้ำหนัก ขึ้นไม่ขึ้น ยังขึ้นมาได้ ยังขึ้นมาได้เอายังไงดีเอายังไงดี เอายังไงดีเยี่ยเข้าไปโอ้โห เรีย
That was dangerous. That was dangerous.
บร้อยไปเลยนะครับโดน โดนกล่องดวงใจนะครับของลูกผู้ชายของเรานะครับผิด
Again, okay. Second round.
นับถอยหลังเมื่อไหร่จะได้ มา ยกที่สอง ยกที่สอง ยกแรกนะครับเห็นผลมาเลยครับฝ่ายน้ำแดงของเราก็เป็นฝ่ายชนะไปฝ่ายน้ำเงินของเราก็เป็นฝ่ายแพ้นะครับโดนแกะมือลงไปโอ้ยไม่ใช่นะโดนเหยียบกองดวงใจของฝ่ายน้ำเงินมายกที่สอง
Okay. Second round.
ยกที่สองเริ่มเกิดขึ้นมาโยกซ้ายโยกมาดิมาดิไม่พาเข้าไปพาเข้าไป ใจเย็นใจเย็นทุบเข้าไป ไปหนึ่งดอก ทุบเข้าไปไปหนึ่งดอก มา เอายังไงตอนนี้ พยายามตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบอยู่เสียเปรียบอีกครั้งจ่อเข้าไปที่หน้าขา ตอนนี้ก็เสียเปรียบทั้งคู่ โดนกล้องดวงใหญ่ตีเข้ามาตอนนี้เสียเปรียบทั้งคู่แลกหมัดกันอยู่สายขวาน้ำเงินต่อยแดงต่อยน้ำแดงต่อยน้ำเงินต่อยแดงต่อยน้ำเงินต่อยตีเข้าไป
Come on.
แลกหมัดกันอยู่ตีเข้าไป เสียเปรียบกันทั้งคู่ ตอนนี้ดูเชิงกันอยู่ยังต่อยเข้าไปยกซ้ายยกขวาจ่อเข้าไปตีเข้าไปแลกหมัดกันอยู่ ตอนนี้ก็ปุ๊บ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 จะขึ้นไม่ขึ้นหลอกซ้ายหลอก ขวาขึ้นไม่
He has very cool techniques, my friend. By the way, I hope the water is deep because it could be dangerous if it's not deep enough. Because the position of these guys are a little dangerous.
ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นมาขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น
<laughs>
เจาะเข้าไปที่หน้าขาเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปตอนนี้ก็ฝ่ายน้ำเงินของเราก็เสียเปรียบอยู่แล้วฝ่ายแดงพยายามจะขึ้นขึ้นไม้มาได้เจาะเข้าไปที่หน้าขาเจาะเข้า
Guy, this is dangerous, my friend. This is dangerous. Come on, be careful.
ไปที่หน้าขาฝ่ายน้ำแดงได้เปรียบอยู่ตีเข้าไปตีเข้าไปแลกหมัดกันอยู่เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเหยียบตัวนั้นอย่าหนีบอย่าไปหนีบตรงนั้นอย่าไปหนีบตรงนั้นตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินกลับตัวขึ้นได้ไหมได้ไหมขึ้นได้ไหมเอายังขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำแดงแก้ขาฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ยอมตกน้ำง่ายๆฝ่ายน้ำแดงกลับตัวมา
<laughs>
ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบแย่เข้าไปโอ้
The last technique, it was so funny. Okay, let's hear that again.
ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบแย่เข้าไปโอ้ย
<laughs> Okay. These guys are really funny. So this is the end of the video, my friends. These two guys, they are so funny. This fight was so funny. So this is Muay Thai, Muay Thai, the sea fighting, sea Muay Thai technique. And this is so funny, my friends. Thank you, uh, Kaj Hamup Siabzu YouTube channel for this beautiful video. Thank you, my friends, for your suggestions. Thank you for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye-bye.